ออท่านพโยคาวาจรทั้งหลายสมรดาเพื่อไิสู่สมณีน,นทั้งหมดคำว่าพโยคาวาจรก็รหมายถึงท่านที่ปฏิบัติเพื่อกรรมฐานตั้งใจปฏิบัติเพื่อพระโสดาปฏิมักรหรือพระโสดาปฏิผลแต่ในที่สุดของท่านก็ต้องการความเป็นพระอรหันต์อย่างนี้เรียกว่าพโยคาวาจร วันที่แนะนำไวน้นี้ก็ยังเป็นที่เป,เป็นวันแรมสิบแรมสิบสามค่ำเดือนเจ็ดจำวันที่ไม่ได้จะเป็นวันที่สิบสิบเส,ส,ส,สิบสองก็ตามจำไม่ได้แน่เดือนมิถุนายนสองพันห้ารอยสามสิบเอ็ดวันนี้ก็ขอพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าเท่นท่านรับฟังใหม่ ก็โรปรดทราบว่าการเจริญพระกรรมฐานอันดับแรกจริงๆก่อนที่ท่านจะเริ่มภาวนาตอนนี้ขอทุกคนนึกถึงนิวรณ์ห้าก่อนนิวรณ์ห้ารายการที่พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทําบัญญาให้ถอยหลังมีห้าอย่างคือนหนึ่งความรักในระหว่างเพศ เห็นรักรูปสวยเสียงเพราะกินหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ 2. สองความโกรธความโกรธความพยาบาทจองล้างจองพลานสามความง่วงสี่อารมณ์พุ่งสร้างเกินไปห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติทั้งห้ารายการน,นาี้เขาบรรดาทมพุทธบริษัท ขอที่ว่ายับยั้งอารมณ์จิตไปก่อน <c oughs> ว่าทั้งห้าอย่างนี้ขณะที่จะเรียนกรรมฐานจะไม่ยอมให้มีในใจของเราเด็ดขาดว่าถ้ามีข้อใดข้อหนึ่งเกิดขึ้นจิตของท่านจะไม่มีสมาธิคำว่าฌานไม่ต้องพูดกันเวลาไหนมีนวณห้าประการครอบคลุมใจ เวลานั้นจิตแพ้นิวรณ์สมาธิไม่มีเข้าใจตามนี้ด้วยแม้แต่ข้อใดข้อหนึ่งไม่ใช่ทั้งห้าข้อยิ่งแพ้ทั้งห้าข้อยิงเหลวไหลมากตั้งใจว่าเวลานี้เราจะไม่ยอมแพ้นิวรณ์แต่ถ้าว่าเลิกแล้วก็ว่ากทนไปใหม่ความรักก็ความรักความโกรธก็ความโกรธอยากจะงว่วงก่อน,นอน จิตจะคิดอะไรก็ตามใจชอบสงสัยก็ตามใจมันแต่ว่าเวลาจิตเจรินกรรมฐานพักชั่วคราวเอานิดเดียวจะทำสักห้านาทีสิบนาทีสามสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงก็ตามใจชอบแต่ว่าเป็นเรื่องธรรมดาของจิตที่จิตคบกับนิวรณ์มาตั้งหลายอสงไขยกับมันก็ต้องแพ้มันบ้างจำไม่ว่าถ้าเวลาไหนแพ้มัน รู้โตขึ้นมาแล้วก็สตารัทเริ่มปฏิทัศขึ้นต้นสมัยก็หมดเรื่องกันไปก็ต้องแพ้บ้างชนะบ้างเป็นควาธรรมดาชนะน้อยๆแพ้มากๆมันนายเข้ากับแพ้กับชนะพอๆกันนัะเข้ากับชนะมากกว่าแพ้ตามเวลาที่ปฏิบัติไม่ช้าเราก็ชินความเป็นชายก็เกิดหลังจากนั้นพอใจสบายแล้วก็เริ่มรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกขณะที่รู้ลมให้ใจเข้าออกนี่ปล่อยไปตามสบายของร่างกายอย่าบาังคับลมร่างกายจะให้ใจบเบาและใจแรงก็ตามใจร่างกายอย่าไปบังคับหลังจากนั้นบรรดาแท้พุทธบริษัทเมจิตเป็นสุข ให้ใจเข้านึกตามทัพาวนาให้นึกตามมาพุทธให้ใจออกนึกตามมาโทสำหรับคำบวนานี่ไม่จํากัดท่านบุญไดคล่องคำาวนาอย่างไหนว่าอย่างนั้นได้ไม่ขัดข้องแต่การแนะนําขอแนะนําเอาง่ายที่สุดนั่นคือพุทโธให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโทบางท่านชํนานาญในสัมมาระหังก็ได้อิทิสุโกโตก็ได้อย่างไหนก็ได้ไม่ห้าม ถือว่าเป็นพุทธานุสติเหมือนกันหรือสังขารนุสติก็ได้ธรรมานุสติก็ได้ตามใจชอบเมื่อรู้ลมให้ใจเข้าออกด้วยรู้คำภาวนานด้วยเพราะจิตเป็นสุขคำว่าอนุสติท่านแปลว่าตามนึกถึงพอเริ่มจิตเป็นสุขแล้วก็เริ่มนึกแบบนี้ไม่ต้องทำสมาธิเครียดพอใจสบายสบายไม่ต้องตึงเป่ง ให้จิตเมียลงคิดได้ก็นึกถึงความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตายคนที่เกิดมาในโลกไม่ตายไม่มีเขาก็ตายเราก็ตายแต่ความตายไม่มีนี้ไม่เชื่อหมายจะมาอะไรก็ช่างให้เรามีความรู้สึกว่าอาจจะตายเดี๋ยวนี้ไว้เสมอแต่คิดอย่างนี้ไม่เหงอมืองอเท้านะทำงานตามปกติเพื่อยังไม่ตายจะได้อยู่เป็นสุข ถ้าตายแล้วก็แล้วกันไปเป็นการทำงานในหน้าที่ครบถ้วนเมื่อนึกถึงความตายแล้วก็แล้วก็ต้องยึดว่าการตายคราวนี้การตายของคน <c oughs> ถ้าจิตเป็นบาปก,ก็ลงบายภูมิสีคือเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเัสุรกายเป็นสัตว์เิรันฉานเป็นต้นอาจจะเป็นทักสี่อย่าง ถ้าดีน้อยเป็นมนุษย์ถ้าดีมากหน่อยเป็นชาวดามีจิตเป็นชั้นไปพรมจิตอาจ,จะกิเลสปนิพันธ์เราก็จะต้องกันนรกบาปทำมาแล้วเท่าไรก็ตามเราจะไม่ทำบาปใหม่แต่เราจะไม่ยอมให้บาปเก่าเข้ขขาครอบงำจิตลากเราไปสู่ไบยภูมิไม่ยอมไปเราจะไปอย่างต่ำก็สวรรค์ อย่างกลางเราจะไปฟรมัโลกอย่างสูงสุดเราจะไปนิพพานท่านี้มันบาปมาแล้วจะทำยังไงก็ต้องการบาปสร้างกำแพงกัน้นนั่นคือสินห้ากับกำหนดสิบให้ครบถ้วนเขาว่ารวบไปเลยทั้งสินห้ากับกำหนดสิบบวกกันแล้วจะเป็นสิบเอ็ดจะเป็นสิบเอดข้อเป็นของไม่ยากหนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทรมานสัตว์สองไม่ลักทรัพย์ไม่โกงเขาสามไม่ประพฤติในกรรมสี่ไม่เดืมโซรารเมไรทางกายทางวาจาอีกสี่คือหนึ่งไม่พูดปดสองไม่พูดคำหยาบสามไม่ส่อเสียดยุยงเขาแตกเรากันสี่ไม่พูดวาจาเหลวไหลไรประโยชน์ อันนี้ทางด้านจิตใจหนึ่งไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นใดโดยไม่ชอบทรรถ้าเขาไม่ให้โดยเมตตาเราไม่เอาแล้วก็ไม่อยากได้พอใจเฉพาะทรัพย์สินที่เราหามันได้โดยชอบธรรมสองความโกรธยังมีอยู่แต่ไม่จองล้างจองผันไม่พยาบาทใคร แล้ก็สามยอมรับนับถือคำสอนพระพุทธเจ้าตรงยอมปฏิบัติตามทั้งหมดนี้ขอบรรดาแต่พุทธบริษัทต้องทำได้ต้องคิดว่าต้องทำได้ถ้าท่านบกพร่องข้อใดข้อหนึ่งถือว่าท่านยังเป็นเหยื่อของอบาย,ยภูมิอยู่ทั้งบาปเก่าและบาปใหม่มันจะลงโทษท่านแต่ถ้าหากว่าท่านสามารถทำได้ครบถ้วน ขึ้นเชื่อว่าบาปเก่าๆลงโทษทาไม่ได้บาปใหม่ของท่านไม่มีเมื่อทำจิตอย่างนี้แลว้วเพื่อความมั่นคงของจิตก็คือนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ทำทุกอย่างให้ทานรักษาสินเจริญภาวนาเราทำเพื่อปริพานไม่ต้องการผลตอบแทนในชาติปัจจุบันถ้าปฏิบัติในกรรมบท10ิบละสินห้าบวกกันได้ก็ดี ยอมรับนือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ก็าตามนึกถึงความตายเป็นปกติก็ดีทรงลมหาใใจเข้าออกกับภาวนาได้แบบสบายๆก็ตามทุกคนทําได้อย่างนี้จิตจะมีความสุขในชาตินี้จะหาความทุกข์ได้ยากจะมีแต่อารมณ์สดชื่นไปที่ไหนก็เป็นที่รักของคนทุกคนคนส่วนใหญ่นอกจากคนเลวจริงๆเท่านั้นมันจะเกลียด ก็เป็นของต่นบรดาพระพุทธเจ้าจอมคนดีก็ยังมีคนเกลียดแต่ว่าถ้าคนเลวเขาเกลียดแต่คนดีไม่เกลียดเราต้องการคนดีไปไหนก็ยังมีพวกมากเพื่อนมากที่มีอารมณ์เป็นสุขกลุ่มความวาทั้งหมดนี้ที่ทาที่กล่าวมาแล้วนักปฏิบัติใหม่พยายามฝึกให้ได้สาหรับท่านักปฏิบัติเก่าให้ทําตามนี้ ให้เขียนคำว่ามรณานสติคือคำว่าเราจะต้องตายเขียนไว่ข้าที่นอนจะตายเมื่อไรก็ช่างมันอาจจะตายเดี๋ยวนี้ก็ได้เราจะได้แม่ประมาทชีวิตกันความทุกข์คืหนึ่งนึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระอริยสงฆ์แล้วก็ต่อไปเราจะมีกำแพงกั้นอบายภูมิคือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่พื่อปิใิกรรมสี่ไม่ดื่มสุรามีไร แล้วก็ห้าไม่พูดปดหกไม่พูดทำหยาบเจ็ดไม่พูดส่อเสียดแปดไม่พูดเพ้อเจอเ้อหลวไหลและประโยชน์เก้าไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครสิบไม่จองล้างจองผผงขายสิบเอ็ดยอมรับนับถือพระเจ้าดยความเต็มใจจะปฏิบัติตามทุกอย่างเขียนไว้ตามนี้แล้วก็ดิบสองเราตายเมื่อไรขอปฏิพา์เมื่อนั้นเขียนไว้ข้าที่นอนตื่นเมื่อไรดูเมื่อนั้น เราวันนี้เราจะไม่ละเมิดข้อนี้ทั้งหมดถ้าเป็นเช้ามาทุกอย่างที่เราเขียนไว้จะปฏิบัติให้ได้จะไม่มีทางละเมิดข้อใดข้อหนึง่งพอถึงเวลาจะนอนก็ดูใหม่ก็ดูใหม่ว่าไอ้สิ่งที่เราพูดไว้กับคิดไว้มันตรงตัวไหมถ้าเห็นว่ามีการทรงตัวจริงๆก็ใช้ได้วันต่อไปเราก็จะไม่ละเมิด ถ้ามีข้อใดข้อหนึ่งที่พลาดพลัง้งเราคิดว่าในเวลาต่อไปเราจะไม่ยอมปฏิบัติตามนั้นหมายความเราจะไม่ยอมแล้วเมื่ต่อไปจะทําให้ครบถ้วนใดๆถึงเวลาก่อนจะหลับเอาข้อวัดปฏิบัติที่เขียนไว้มันดูว่าวันนี้เราบกพร่องอะไรบ้างไปเห็นว่าบกพร่องคิดว่าวันพรุ่งนี้เราจะไม่ยอมบอกพร่องเด็ดขาด เมื่อตื่นใหม่ๆก็มาอ่านตั้งใจว่าจะทำอย่างนั้นตรงถ้าทำแบบนี้ไม่ช้าอร์จิตจะชินสินห้าบกกบกกำหนดสิทธิ์ท่านจะทรงได้ภายในสามเดือนถ้าทรงได้เมื่อไรก็หมายความว่าท่านไม่ต้องลงอบายภูมิสีตอนนี้ก็มาพูดั้งหลักการปฏิบัติเราปฏิบัติเพื่อพนิพพาน ทุกคนจะตั้งใจปณิพาณจะไม่ไปก็ตามหน้าที่สุดมันต้องไปถ้าบุญบาร,รมียังอ่อนยังมีความเข้าใจผิดอยู่มากก็ยังไม่อยากไปถ้าถึงคราวาระเข้ามาถึงความเข้าใจถูกมีมากขึ้นก็ไปก็ลงความว่าความเข้าใจถูกคือบาร,รมีเต็มบาร,รมีท่านเรียกว่าเต็ม แค่คำว่าบารมีจริงๆพระพุทธเจ้าให้แปลว่ากําลังใจเต็มท่านนักปฏิบัติทุกคนต้องเขียนบารมีสิบไว้ข้างดีนนอนตามที่ส่วนหนึ่งเขารุกสิทธิ์พราปานที่ท่านปฏิบัติมาท่านทําแบบนี้ท่านสั่งบอกว่าให้เขียนบารมีสิบไว้ข้างดินนอนส่วนนี้เขียนก่อนก็ต้องเขียนพเพราะเายัางพล่องอยู่ต้องเขียนเขียนเสร็จ แล้วก็ค่อยดูกันบารมีสิบต้องเขียนเหมือนกันเขียนตัวใหญ่ๆบารมีสิบอย่างก็คือหนึ่งทานบารมีการให้ทานสองศีลบารมีการรักษาศีลสาเนคขมารมีความอดใจสี่ปัญญาบารมีการรูรอบห้าวิยะบารมีมีความเพียรต่อสู้อุปสรรค หกขันติบารมีมีความอดทนเจ็ดสัจจะบารมีมีความจริงใจต่อสู้แน่8ปดอธิฐานบารมีตั้งใจไว้10เมตตาบารมีสร้างความรักให้เกิดขึ้นในคนณสัตว์สี่อเวคสิบอเกขาบารมีวางเฉยตอนนี้สำหรับบารมีสิบอย่างเขียนไว้ข้านดีนอนตอนนี้ไปตอนเอาจริงกัน ก้าเข้าไปหาใกล้นิพานแล้วหรือว่าการจะทําได้ไม่ได้ครบไม่ครบเป็นของธรรมดาไม่ใหม่มันก็พลาดมาว่าถึงบาร,รมี 10, สิบสมมติว่าถ้าเราให้ทานเราให้ทานอย่างเดียวมันก็มีแค่ทาน,นบาร,รมีด้วความจริงไม่อย่างนั้นเราให้ทานในบาร,รมีสิบต้องเข้ามาครบถ้วน อย่างการจะให้ทานเป็นทานบานบรมีแน่แต่การที่จะให้ทานได้ก็จะต้องเป็นขอโทษขอเวลานิดหน่อยการจะให้ทานได้จริงๆก็ต้องมีเหตุสองอย่างคือว่ามีความรักหรือว่าความสงสารที่ก่อนที่จะให้ทานจริงๆก็ต้องมีเมตตาความรักถ้าเราไม่รักเราก็ไปให้ เราไม่สงสารแล้วก็ไม่ให้ฉะนั้นการให้ทานนอกจะมีทานบารมีแล้วก็มีเมตตาบารมีเขาบวกฉะนั้เมื่อมีเมตตาบารมีเขาบวกแล้วต่อไปก็ดูศินบารมีเวลาให้ทานเรามีศินบารมีไหมต้องคิดว่าเวลาที่เราให้ทานเรามีจิตเมตตาในบุคคลบุคคลและสายคนนั้นคำว่าสีลก็หมายถึงมีเมตตาเป็นพื้นฐานคิดจะทำลายเขา คิดจะรักเขาคิดจะแย่งเขาคิดจะฆ่าเขาคิดจะแย่งคนรักเขาคิดจะโกหกอันนี้ไม่มีในคนที่เราจะให้ทานเราตั้งใจให้ดีเฉะนั้นเวลานั้นสินห้าไปการใด้กระหมดสิบไม่ก็มีครบในการให้ทานเพราะว่าคนที่เราจะให้หนึ่งเราไม่คิดจะฆ่าเขาเป็นต้นแล้วก็ต่อไปที่ว่าในเมื่อเรามีศีลบารมีแล้วมาดูเนธขมะบารมีมีไหม นี่มะบาร,รมีก็คือการอดใจในการอารมณ์ก็รวมความในขณะนั้นที่เราให้ทานอารมณ์นิวรณ์ห้าเราไม่มีหนึ่งความรักระวังเพศไม่ที่คนที่เราให้ยาจะได้เขาเป็นพัญญาสาม,มีไม่มีสองความโกรธไม่มีสามความว่วงไม่มีว่วงให้ทานไม่ได้ เสียลรมฟุ้งซ่านคิดไม่ให้จะไม่ให้ให้จะไม่ให้ไม่มีห้าสงสัยว่าเขาจะเอาทรัพย์สินแล้วไปไหนไม่มีเราตั้งใจให้ด้วยความเมตตาบารมีสงเคราะห์ตอนนี้ปัญญาบาร,รมีปัญญาบาร,รมีมีไหมก็ต้องตอบว่ามีการให้ทานเนี่ยเป็นปัจจัยให้เกิดความรักระหว่างผู้ให้กับผู้รักคนรับทานย่อมให้ในคนผู้ให้ทาน คนให้ทานมีจิตสงเคราะห์บุคคลว่าผูรับแต่ในเมื่อผู้ให้มีคนรักให้คนหนึ่งเขาก็รักคนหนึ่งแต่คนคนนั้นมีพวกมีพ้องมีพี่มีน้องมีญาติเราให้คนไหนกลุ่มคนละกลุ่มคนพวกนั้นก็รักเรารวมความรวมความว่าเรามีคนรักหลายคนในเมื่อเรามีคนรักหลายคนแล้วก็มีความสุขไปไหนมีแต่คนรักเวลานั้นก็มีแต่ความยินแย้มแจ่มใส ดังนั้นการให้ทานที่ว่าเป็นผู้มีปัญญาในเวลานั้นก็เป็นผู้มีปัญญาครบถ้วนวิทยาบารมีถ้าต่อมาก็เป็นวิทยาบารมีมีไหมวิทยาบารมีก็หมายความอดพยายามตั้งใจต่อสู้กับอุปสรสครคอุปสรรคในการให้ทานคือความกระหนี่ขี้เหนียวทรัพย์สินที่เราหามาได้ยากเราจะให้เขาบางทีเราไม่อยากให้ แต่ต้องสายมีความเพียรต่อสู้ประสักห้ามหันความตนีขี้เหนียวเพราะสาปัญญาบารมีช่วยให้เห็นว่าการช่วยเขาเป็นการช่วยตัวเองให้มีความสุขเพรามีคนรักมากเวลานั้นก็ถือมีวิทยาบารมีด้วยขันติบารมีเรามีไหมขันติคือความอดทนทรัพย์สินต่างๆที่หามาได้เราหาด้วยความเหนื่อยยากถ้าเราแบ่งไปก็ตัดความเหนื่อยให้เขาไป ทรัพยินพยหา,ามาให้เราได้ก็ไม่สารยที่เราจะใช้เขาบทนมันก็ไม่ครบนั้นี้ความอดทนในการตั้งใจจะให้เพียงจะให้พระสนทิก็อดใจให้เพิ่อเป็นการรักษาเมตตาบารมีและปัญญาบารมีทีนี้ปัญญาบารมีเขาช่วยปัญญาบารมีเขาช่วยเกิดคติความอดทนอดกลั้นให้เถอะขอมันน้อยไปหน่อยเราทําเพิ่มใหม่ได้ การตามเพิ่มใหม่ต้องใช้กําลังกายต้องทั้กำลังปรรัญญาต้องใช้กําลังทรัพย์แต่ว่าเราก็ทํารวมคาวามเราก็มีคันติบารมีด้วยท่านี้สัจจะบารมีมีไหมสัจจะบารมีเพราะตัวปรรัญญาตั้งใจคิดว่าถ้าให้ทานจะไปมีมิตรที่ดีคนแทนที่เป็นศัตรูร้อยเปอร์เซ็นก็ไม่เป็นแล้ว คนบางคนอาจจะอากตันยูไม่รู้คุณคนเป็นของธรรมดาอย่างว่าพระพุทธเจ้าเมตตาในทวทัตทิวไทัตก็อากตันยูก็มีส่วนน้อยแต่นคนที่มีส่วนดีมีมากจะเรื่องการตั้งใจคิดว่าจะให้ก็ให้จริงตามนั้นไม่เปลี่ยนแปลงเป็นสัจจะบารมีทำนี้อธิษฐานบารมีคิดว่าถ้าเราให้เราตั้งใจคิดว่าเราจะต้องเป็นคนมีทาน จะต้องเป็นคนมีศีลจะต้องเป็นคนมีการเจริญภาวนาเราตั้งใจจะทำนี้เราทำจริงตามบ้าเปอายิษฐานบารรมีการตั้งใจไปเตรียมตอนนี้เมาเบียาการให้ทานนั้นเป็นการเบียดเบียนตัวเองชัดให้แล้วทรัพย์สินน้อยลงไปกำลังใจก็เขาช่วยเพื่อปัญญาบร,รมีเขาช่วยช่างเถอะไม่เป็นไรให้เขาแล้วก็เล้กกันไปวางเฉยไว คนที่รับทานจากเราจะรู้คุณไม่รู้คุณก็เป็นเรื่องของเขาเราต้องการจุดเดียวคือสวรรค์หรือว่าพรหมโลกนิพพานเราตั้งใจเฉพาะไปเฉพาะส่วนที่สูงเท่านั้นก็อาจจะพูดเร็วไปหน่อยเพราะไม่มีไม่มีการเตรียมตัวมาก็ขอย้ำว่าเรื่องบารมีขอย้ำอีกเที่ยวเวลาที่ห้านาทีทุกคนมีอนุสติครบทนแล้ว ให้เขียนบารมี10บไว้ข้างที่นอนคือหนึ่งทานบารมีสองศีลบารมีสเนคขมะบารมีสปัญญาบารมี 5. ้าวิทยาบารมี 6. กคันติบารมีเจ็สัจจะบารมี 8. ปดอธิษฐานบารมี 9. เมตตาบารมี 10. บุอเบขาบารมี ปรลืมตาขึ้นจากที่นอนให้ดูบรารมีสิบรายการว่าวันนี้ทั้งวันเราจะทรงบารมีสิบในครบก่อนจะหลับก็ทรงบารมีใหม่ให้นุญาติดื่มน้ำนิดหนึ่งก่อนจะหลับก็ตรวจดูใหม่ว่าวันนี้ทั้งวันเราบ,ใใรบ,กบกพร่องในบรารมีข้อไหนบ้าง นี่ก็ว่ากันไปถึงปรามีสิบ <c oughs> มาพูดถึงการปฏิบัติปรามีสิบย้อนอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้อาจจะเร็วไปไม่มีการเตรียมตัวมาก็คลอกแขกหนังสือก็ไม่ได้เขียนมาด้วย <c oughs> ที่พูดเนี่ยไม่ได้เขียนหนังสือขอตั้งตนวว่าถ้าเราจะให้ทานก็ดีรักษาสิ่งก็ดีจเจริญภาวนาก็ตาม ทุกอย่างที่ทําเริ่มต้นท่านลงมือทําได้นั่นคือบารมีสิบครบถ้วนจนันการเจริญบารมีสิบไม่จําเป็นต้องไปไล่เดียดหนึ่งสองสาสี่ห้าถึงสิบให้ทําอย่างใดอย่างหนึ่งบารมีสิบท่านจะครบถ้วนถ้าบารมีสิบครบถ้วนอย่างอ่อนท่านจะเป็นปโสดากับสีทาคามีได้ถ้าบารมีสิบเต็มครบถ้วนอย่างกลางจะเป็นพระนาคามีได้ ถ้าเป็นปรมัตตารมีคือเต็มอย่างยิ่งจะเป็นพระอรหันต์ทีปฏิบัติเ็าสมมติว่าการให้ทานอย่างเดียวการให้ทานอย่างเดียวเป็นทานบารมีตอนนี้ในเมื่อมีทานบารมีแล้วก็ต้องมาดูว่าเมื่อมีทานบารมีอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วนะอย่างเนื้อนี่บารมีอีกเก้าจะมีไหมก็ต้องมาพิสูจน์ดูว่าการให้ทานได้เพราะเมตตา เมตตาความรักกนน่าความสงสารแสดงว,ว่าการให้ทานเราก็มีเมตตาบารมีเข้าควบถ้าขาดเมตตาเราให้ไม่ได้น่การให้ทานมีศีลไหมก็ต้องนึกว่าขณะที่ให้ทานศีลข้อไหนขาดบ้างไม่มีขาดเลยการคิดจะฆ่าเขาที่เะ่โมยเขาจะแย่งความรักเขาไม่มีกลงควาวเราก็มีศีลนั้บารมีด้วย นี่การให้ทานมีเนคขมะบารมีไหมเนคขมะบารมีไหมการอดใจในในกรรมในนิวรณ์ห้าประการก็ดูว่าขณะที่ให้ทานอยา่จะแต่งงานคนรับทานไหมไม่มีเป็นต้นแสดงว่าให้การให้ทานก็มีเนคขมะบารมีด้วยนี่การให้ทานมีปัญญาบารมีไหมก็ต้องคิดว่าคนไร้ปัญญาให้ทานไม่ได้ คนให้ทานได้คือคนมีปัญญาเพราะการให้ทานเป็นปัจจัยเกิดความรักเป็นปัจจัยเกิดความสุขเราให้เขาเขารักเราเราให้ใครคนใดคนหนึ่งคนนั้นมีพวกมีพ้องกี่คนเขารักเราในเมื่อเรามีคนรักมากแล้วก็มีความสุขมากในเวลามันใกล้จะหมดก็พ้เร็วแล้วนี่การให้ทานมีวิยะบารมีไหมก็ต้องมีด้วย ก็นั่นคือว่าการให้ทานต้องตัดชิ้นใจต่อสู้กับความตนีความหงแหนเมื่อการทําอย่างนี้ต้องสู้กันด้วยความเพียรก็แสดงว่ามีวิทยาบารมีด้วยการให้ทานมีคันติบารมีไหมเวลามันจะหมดการอดทนอดใจต้องมีแน่คันติความอดทนไม่มีให้ทานไม่ได้เพราะทรัพย์สินต้องเสียไปต้องอดใจอดทนและการให้ทานมีสัจจะบารมีไหมต้องมี าะเราเป็นนักปฏิบัติกรรมฐานต้องมีทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาการให้ทานเป็นสัจจะอันหนึ่งที่เราจะมีไว้ในการเจริญกรรมฐานเพื่อเป็นการทำลายโลภะความโลภก,การให้ทานมีอธิษฐานบารมีไว้ก็ต้องตอบว่ามีเพราะอธิษฐานเรา,า,ม,า,ามีคือการตั้งใจเราตั้งใจจะปนิพานเนี่ยต้องตัดความโลภโดยการให้ทานตัดความโกรธโดยการรักษาศีล สร้างปัญญาเกิดด้วยการเจริญภาวนาต้องมีนี่การให้ทานมีเบิกขาบรมีไหมก็ต้องตอบว่ามีความวางเฉยให้ทานไปแล้วไม่นึกเสี้ยนาดไม่นึกอยากจะได้ดึงเอากลับมาใหม่โดยไม่หวังผลตอบแทนเขาจะทําปฏิบัติยังไงเป็นเรื่องของเขาไม่ต้องการวงผล,ผลตอบแทนเราต้องการอย่างเดียวคือผลได้แก่พระนิพพานเพราะการให้ทานอรับันดาท่านพุทธบริษัท มันก็ต้องรีบพูดเร็วเพราะเวลาจะหมดและเวลาไม่ถึงครึ่งนาทีก็ต้องขอยุติวัตเพียงตัวนี้ขอความสุขสวัสดีพิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีเดบรรดานพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี